สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้ไคโดจะไปล่าค่าหัวกับเซตมังกร
แล้วก็ตอนนี้ผมอัพ stat แบบว่า <laughs> เล่นทุกสายนะครับ เราจะได้ใช้แบบพวกปืนพวกดาบอาวุธอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เคยเล่นสายนี้เหมือนกันนะ แต่คิดว่าก็น่าจะมันอยู่แบบ เน้นใช้ skill ไง เฮ้ย โอ้โห เริ่มมาก็เจอเลยแหละ คือแบบว่าผมเจอมาเนี่ย ผมตายตลอดเลย <laughs> ช่วงนี้ผมเจอแต่มังกรมาล่าเนี่ย แล้วคือแบบมันถึกแล้วก็ skill โคตรโกงอ่ะ skill กว้างเห็นไหม เราจะยอมเป็นเหยื่อเขาเหรอ เอาไหมเดี๋ยวผมลองจัดการดู เฮ้ยเอาคืนล่างแล้ว สวัสดีครับ ตุ่มตุ่มมาเลย โอ้โห แปลงร่างอย่างงี้ เอาไปกิน เย้ นี่ดู ความโกง โอ้โหถึกอ่ะ อย่าไปยอมครับทุกคน เราไฮบริดพอ เปิดเผาก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า เฮ้ยใกล้ตายอยู่นั่นอ่ะ เอาเพื่อน เอาเว้ยเปิดเผาเหมือนกันมา เฮ้ยเปิดเผาแล้วหนีทำไมเนี่ย เขายื้อให้เผาเราหมดแน่เลย อันแน่รอเปิดเป็นมังกรจริงด้วยสินะ อ๋อ skill ขี้โกง อ๋อแล้วเขายังเปิดเผาอยู่เย้ เย้ เอาไปกิน โอ้โหเล่นทุกสายแล้วแบบ skill แทบจะใช้ไม่ทันอ่ะ โอเคเห็นถึงความโกงยังเฮ้ยแต่จริงๆตอนแรกเราจะฆ่าเขาได้อยู่นะ อุ้ยเซิร์ฟนี้น่าจะนัวอยู่นะ เล่นใครดีวะ เฮ้ยสวัสดีครับใครไม่รู้บุ้มบุ้มบุ้ม เอ๊บ ตุ่ม เอาเว้ยโดนอะไรอ่ะ ปุ๊บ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 น่าได้ ซุ่ม เฮ้ยใครจะตายครับปุ๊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 บเอ้าอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหมันมั่วหมดจนแบบไม่รู้จะเล่นใครแล้วตอนนี้ เราโดนเล่นไง ตุ่ม เอ้ยได้เฉย ปุ่มบุ๊บ skill ยะเอ้าหมัดก็ทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย ปุ๊บ ไม่ได้วะ <laughs> โคตรนัว เยอะ อ้าว เลื่อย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  ปึ๊บจกมา ทุ่มลงบินไม่ได้ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนเราทุ่มเนี่ยศัตรูมันไปด้านไหนนะ ตุ่ม เอานี่ไปปืนขี้โกง เฮ้ยเขาเปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วก็เปิดดิ ไม่มีใครมาอีกวะเนี่ย ลุมมันลุมคนยุ่งก่อน ตุ่ม ตุ้ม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 นี่ skill ปืนเราโกง เจออีกแล้วพวกเป็นมังกรเนี่ย เอาอีกปะ เอาอีกสักตัวปะ ใส่ตุ้มโอ้โหแล้วเข้ามามัน skill นี้พอดี เย้ นี่ไงล่ะดู damage <laughs> เป็นไง ดูเลือดเขา โอ้โห สีซาร์ดเลยครับตอนนี้ มันทำผมซีด <laughs> เฮ้ยเหมือนมันไม่รู้ว่าใครทำ เราอยู่นี่เว้ย แกน่ะ มองไปทางไหน ฮึบ ฮึบ เฮ้ยปล่อยมัน skill ไปก่อน เฮ้ย มัน skill สิ ยา ตุ่มใส่เข้าไปทุก skill มีอะไรใส่ให้หมดครับตอนนี้ มีอะไรใส่ให้หมดมีอะไรใส่ให้หมด โอ้โหแต่มันใส่แค่ skill นี้เรา ก็แทบจะมองเท่ง ใส่ skill ตั้งหลาย skill เราใส่ skill ตั้งหลาย skill นะนาย เย้ จับมังกรทุ่มได้ปะ อ๋อ โอ้แล้วมันทำไมเผ่าเรามันไม่สะท้อนอ่ะ ได้ตัวหนึ่งแล้ว <laughs> แค่นี้ก็พอใจละ ฮันแน่มาอีกแล้วนะ เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ผมพอละ เฮ้ยมีคนใกล้ตายปะ สวัสดีครับ ตุ่มยา ซุปตุ่ม เอาเฮ้ยเราก็โดนไอ้มังกรนี่ดิ เย้ฉันไม่ได้อยากจะสู้กับแก เข้าใจไหมฮะ แกเคยเข้าใจความรู้สึกมันทรมาน โอ้โหแล้วมีใครมาอีกโอ้ชีวิตทรมานเหลือเกิน มันทรมานไม่พอใช่ไหมแค่นี้ เอาเฮ้ยโอ้โหแล้วมันบินเร็วอ่ะทำไมมันไม่เหมือนไอ้พวกผลแสงที่เวลาเลือดน้อยๆแล้วจะอืด โอ้ดูดิ แล้วมันก็บินกลับมาไง ใครจะสู้มาถามจริง โอ้โหยิงอย่างไกล ใครที่จะสู้กับมังกรก็คิดผิดคิดใหม่ได้ สวัสดีครับปุ่ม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  เอ๊บ เอานี่ไปกิน มันมีอะไรอยู่ข้างหลังผม เดี๋ยว <laughs> กี่คน นี่ไงล่ะ เฮ้ยมังกรเกียนมาแล้ว เฮ้ยจัดการมังกรดีกว่า ควันควันควัน อ๊บแปะ เย้ ใช้ทุก skill ที่มี แต่มังกรตัวนี้เหมือนจะไม่เร็วเท่าไอตัวนั้นปะ หรือเปล่าวะ <laughs> มันควงสว่านมันก็เร็วกันดีว่า เฮ้ยแกเป็นมังกรแกหนีได้ไง มังกรน่ะมันโกงขนาดไหนอ่ะ ทำไมมีแต่คนนี้เรา <laughs> ผลพิษผลพิษผลพิษ เฮ้ยแกรังแกคนเวลน้อยอ่ะผลพิษทำไมมันเลือดเหลือเท่านี้เนี่ยอย่า เฮ้ยจับทุ่มตายเธอเท่ๆโอ้โห โอ้โหยังไม่ตายอีก <laughs> เล่นผิดสายไปเนี่ยเรา โอ้ตายแล้ว เฮ้ยอะไรเล่นทีเผลอนี่ว่าโอ้ เล่นทีเผลอเหรอนายเรากำลังจะย้ายเซิร์ฟ เย้ พาเล็กซะด้วย นี่ไงล่ะ แป้งยาฮู อ้าวแป้งกันเหรอ ปุ่ม โดนเฉย โดนมังกรหมัดมังกรพงาบ โดน กระทืบ ทำไมมันโดนแต่เราวะเนี่ย เผามังกรกับเผามังกร เลื้อยขึ้นไป ปึ๊บ ข้านี่มังกรตัวจริง โอเคก็ไว้เท่านี้กับการล่าค่าหัวถ้าเล่นกากก็ขออภัยนะเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ผมไม่ใช่สาย PVP ขนาดนั้น ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย